พร้อมด้วยเหล่าประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ต่างปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ทรงเจริญพระชนมพรรษา 91 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม พระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้สละเวลา ให้เกียรติมาเป็นประธานโครงการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สู่ชุมชนไม้มีค่าในวันนี้ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ปลูกทำไม ก็จะรู้ว่าอ้อปลูกป่าสิ่งแวดล้อมเท่านั้น จากรถ ขอให้ทุกท่าน ตักพอดีทาน พอเวลาแล้วก็ฉันมื้อเดียวก็คลุกอยู่ในบาตรเลย แต่พอเวลาพวกเรากินบุฟเฟ่ต์สังเกตไหมฮะ ตัก เต็มที่เพราะกลัวหมด เขาบอกเขาไม่รับนะ ทำไมญี่ปุ่นเขาไม่รับ ทั้งที่เงินมหาศาลเลย
ได้ลั่นวาจาไว้บอกว่า อยากจะขออยู่เงียบๆไม่อยากจะยุ่งกับใคร พ่อใหญ่พูดอย่างนี้ก็แย่เลยงั้น จริงๆไม่อยากจะทำอะไรอยากจะเป็นพระป่าเงียบๆอยู่ปฏิบัติอะไรแต่มันก็ทำไม่ได้หรอก อาตมานี่เป็นเครือข่ายกับป่าที่สุรินทร์เครือข่ายอะไรหลายๆอย่างที่สุรินทร์เพราะว่าเป็นนี้นะก็เลยมันเยอะแล้วกล่าวว่าจะอยู่แบบเงียบๆไม่อยากจะยุ่งกับใครไปกับโรงเรียนเด็กรักป่าของคุณจืดนะที่แสลงพันธุ์นะตอนนี้ป่าแสลงพันธุ์เนี่ยเขาทำป่าเขาเนี่ยมีแค่157ไร่เองนะ ของที่นี่เราเนี่ยหลายร้อยไร่นะท่านนายกเนาะกับเครือข่ายของโรงพยาบาลอภัยภูเบศรคิดว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมองเห็นว่าพื้นที่ของผักไหมเนี่ยเป็นพื้นที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์แล้วนะคุณไพฑูรย์เป็นผู้นำเนี่ยมันปลอดสารมาแล้วมันมีการตรวจ เรื่องของเคมีเนี่ยพยายามจะทำให้เป็นป่า เรื่องของสมุนไพรด้วยนะหลวงพ่อมีน้ำคิดดูลำน้ำห้วยทับทันเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์ของที่นี่เลยนะ
การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับ แล้วก็ ทางอดีตท่านปลัดพิจารณ์นะครับ ซึ่งท่านเป็น
ท่านก็จะไปร่วมถ่ายภาพกับคณะนะครับของหัวหน้าส่วนงานส่วนราชการนะครับ ซึ่งเราได้มี ข้างบริเวณหลวงปู่ใหญ่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับท่านถ่ายภาพเป็น วางไว้แล้วครับต้นไม้จะวางไว้ประจำที่หมดแล้วน้องๆนักเรียนประจำที่เชิญเลยครับเชิญครับ
เชิญนะครับ
เอา ท่านไหนท่านประธาน
ไม่ต้องไปรดน้ำไม่ต้องอะไรเลย นะอีก4 ปี 5 ปีต่อไปต้นไม้ในป่านี้จะแน่นสวยเลยพืชสมุนไพรก็อย่างเช่นพวก มะขามป้อมนะและต้นกระโดนนะก็เข้าไปได้นะในป่าของวัดป่านาทุ่งเหนือ นะด้านในเป็นป่าร่มไปลงเรือนะ ก็ อาจจะ